นี่กูรู้จักคนแถวนี้หมด
น้าเป็นคนฟางฝางเหรอ
คนอะไรนะ
ฟางฝาง เอองงเลย
คนแถวนี้ทำไม
เออก็คนแถวนี้แสดงว่ารู้จักเยอะไหม
เยอะทุกคนน่ะ
แสดงว่าเป็นคนฟางฝาง
กว้างขวาง
บ้านเรียกฟางฝาง
อยู่กับพ่อปัญญาไหมเนี่ย
ไม่ฝาด โอ้ไอ้ไฟ
สุภาพดี
เออเออเผื่อรู้จักเผื่อรู้จัก
เออ
เออชื่ออะไรวะชื่ออะไรนะเราบอกผมดิ
กูเหรอ
ไม่ใช่ผมมาตามหาคนที่ชื่ออะไร
แต่กูจะรู้มึงไหมเนี่ย
กันน้ายังไม่รู้เลยผมจะรู้ไหมเนี่ย
อ่ะงั้นแยกย้ายมึงกับกู
มาตามหาคนที่ชื่อวลังสีมันจะพาเข้าไปในเมืองพอถึงในเมืองปุ๊บเดี๋ยวเจ้าเขาจะมอบยศมอบตำแหน่งเผลอๆเดี๋ยวเขาจะยกน้องเขาให้แต่งงานด้วย
โอ้โห มาถูกที่แล้วไอ้หนู
ทำไมอ่ะ
กูนี่แหละลังสีมัน
ใช่เปล่า รูปร่างมันลังใส่มันมึงอะ
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยอะ
ทรงเดียวก็ตะเข่งเลย ไม่ใช่มั้ง
ใช่เนี่ยลังสีมันพี่ลังสีมันเอง
เฮ้ยเดี๋ยว ตู่ผิดตัวกูเอาไปหาเจ้าแล้วไม่ใช่มึงขึ้นมากูตายแน่เลย
เฮ้ย กับตัวเป็นเป็นตัวจริงๆเลยเนี่ย
ถ้าตัวจริงๆต้องตอบผมได้ ว่าไอ้คนที่ชื่อวลังสีมัน มันฆ่าอะไรตาย
ของพักข้า
อะไร
ยุง
ไม่ใช่ยุง ยุงใครก็ฆ่าได้
อะไรอะไรวะ
ทุกคนตบยุงตายหมด
เออ
ยกเว้นไอ้โจ๊ก
ทำไม
ไอ้เหี้ยยุงกัดข้างนี้ตบฝั่งนี้
อยู่แถวมัน
เออไม่ใช่ยุงใหญ่กว่ายุง
ช้าง
โอ้ยมึงก็ใหญ่ตะเลิดไปเล็กกว่าช้าง เล็กกว่า
จิงจิงหรีด
ใหญ่กว่าจิ้งหรีดหน่อย
ยีราฟ
ลายๆคล้ายๆยีราฟแต่เล็กกว่ายีราฟ
ม้าลาย
โอ้ย มึงเอาให้เป็นเสือเหอะไอ้ชิบหาย
กูรู้แล้วว่ากูฆ่าอะไรตาย
ฆ่าอะไร
กูฆ่าเสือตาย
เฮ้ยนี่ไง รู้ได้ไงวะมันโคตรเก่งเลย
เออ
เออใช่ใช่ใช่ฆ่าเสือตายใช้อะไรฆ่า อะไรฆ่า
ใช้นิ้ว
กี่นิ้ว
สองนิ้ว
โอ้ย ไม่ใช่ เป็นเป็นอาวุธอาวุธ
ปืนลูกซอง
ไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืนไม่มีปืน
ไม่มีปืน
แหลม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 
แหลมแหลมเจดี
ไอ้เหี้ยกูไม่คุยด้วยแล้ว
เฮ้ยกลับมาก่อน จะเข้าเมืองด้วย
ตอนเราจะใช้เจดีแทงกูไม่คุยไม่ใช่เจดี ไอ้มันเป็นอาวุธอาวุธ
อาวุธ
อะไร
อาวุธ
แทง
แทง
เออ
แทงอาวุธแทงระเบิด
ระเบิด เดี๋ยวมึงมึงคุยอยู่นี่ก่อนนะ
เฮ้ยกลับมาก่อน
มึงทำไมไม่เอาให้เป็นมีดสักทีวะ
เฮ้ยกูรู้แล้ว กูใช้อะไรฆ่ามัน
ใช่อะไรฆ่า
มีด
เฮ้ย ใช่เว้ยแผลที่เห็นนั้นเป็นแผลของมีดเฮ้ยสุดยอดเลยพ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
เวรละกู อ่า พอจะเกริ่นมาหน่อยได้ไหม
เออไอโส
ขึ้นขึ้นโส
โสโสโสอะไร
โสนะจ๊ะ
โสนะ ไม่ใช่โสนะจ๊ะอะไรนั่นละละนี่แหละโสอะไร
โสมะละ
โสไม่ใช่ไม่ใช่โสมาละอะไรอันอะไร
โสอันทะ
ไข่แล้วไอ้เนี่ยไข่ไม่ใช่ พ่อเป็นไข่ไงไม่ใช่อะไรโส
กลมดิ
เออไม่ใช่โสนันอะไร
โสโสนันทะ
นั่นแน่
เออ
สลักชื่อไว้ที่ต้น
ต้น